อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะก็มีน้องๆหลายคนเนาะถามเข้ามานะคะถึงเส้นทางหรือว่าแนวทางในการเป็นตำรวจหญิงนะเออว่าจะต้องเรียนสายไหนจบอะไรนะคะถึงจะได้เป็นตำรวจหญิงเนาะก็จากที่ไปหาข้อมูลมานะคะก็คือได้ความว่าแบบนี้ค่ะเออสมัยก่อนเนาะการที่เขาจะรับตำรวจหญิงเนี่ยเขาจะรับตั้งแต่วุฒิมสามมหกปวชนะคะแล้วก็วุฒิปตรีนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะจากที่โทรไปถามเนี่ยหลายคนอาจจะเห็นการประกาศที่ปิดรับสมัครตำรวจตำรวจหญิงของนายร้อยตำรวจนะคะก็คือบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าไม่เปิดรับแล้วใช่ไหมตำรวจหญิงนะคะจริงๆเนี่ยประกาศเนี้ยคือเขาประกาศเมื่อปีหกหนึ่งเนาะมันเป็นการเปิดรับของนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงนะคะแต่ว่าตำรวจในชั้นประทวนเนี่ยก็คือยังเปิดรับปกติอยู่เนาะซึ่งปัจจุบันนะคะจากที่โทรไปถามกองการสอบเขาเนี่ยเขาบอกว่าวุฒิที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยก็คือจะเป็นวุฒิมหกหรือว่าวุฒิปวชนะคะเออก็คือสมัครเป็นตำรวจในชั้นประทวนเนาะส่วนวุฒิปตรีนะคะถามว่าสมัครได้ไหมนะคะก็ได้เนาะแต่ว่าจะได้เป็นแค่บางคณะสาขานะคะก็คือคณะที่รับวุฒิปตรีแน่ๆเลยก็คือจะเป็นคณะนิติศาสตร์นะคะก็คือจะเป็นตำรวจในตำแหน่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นตำแหน่งพนักงานสอบสวนสายอำนวยการอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในส่วนตรงวุฒิปตรีเนี่ยนะคะอาจจะมีสาขาอื่นที่เขาจะเปิดรับบางปีนะคะอย่างเช่นวิทยาศาสตร์บัญชีนะคะวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เนาะวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะประมาณนี้นะ อ่ะซึ่งการเปิดรับสมัครของตำรวจหญิงเนี่ยก็คือจะเป็นเว็บไซต์เดียวกับการเปิดรับสมัครของตำรวจชายเหมือนกันนะคะก็คือเว็บไซต์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะไม่ว่าน้องจะสมัครตำรวจ สายไหนชั้นไหนอะไรอย่างไงนะคะก็คอยติดตามข่าวสารในเว็บไซต์นี้ดูนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะลองค่อยไปศึกษานะคะถ้าถามว่าระยะเวลาในการเปิดรับสมัครอันนี้ก็คือจากที่โทรไปถามก็คือไม่แน่นอนค่ะเขาบอกไม่ได้เนาะเพราะว่าในแต่ละปีก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะคะเราต้องคอยดูข้อมูลเนาะ นะเออส่วนอันนี้นะคะเป็นอ่าเป็นใน Facebook นะคะที่เขาจะให้ข้อมูลเนาะหรือว่าน้องๆสามารถติดตามเพจนี้ก็ได้นะคะเขาจะ อ่าคอยบอกข้อมูลนะคะหรือว่าใครมีข้อไหนที่ อ่าข้องใจเกี่ยวกับการเปิดรับสมัครนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงนะคะก็สามารถติดต่อทางทางโทรศัพท์เบอร์โทรก็ได้นะคะเขาจะมีเบอร์โทรไว้ในเพจนี้หรือว่าในกล่องข้อความก็ได้นะคะ อ่ะค่ะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับเส้นทางหรือว่าแนวทางในการเป็นตำรวจหญิงนะตำรวจหญิงนะคะเขาก็เปิดรับทุกปีนะแต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ระยะเวลาในการที่จะเปิดรับสมัครเนาะก็ สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าอยากเป็นตำรวจหญิงจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจให้อ่าตั้งใจเรียนเนาะถามว่าต้องเรียนสายไหนก็คือสายไหนก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพสายสามัญนะคะสายวิทย์คณิตศิลป์ภาษาได้หมดเลยเพียงแต่ให้มีวุฒินะคะวุฒิมหกวุฒิมาปวชนะคะเพื่อที่จะได้เข้าไปสมัครสอบได้นะส่วนวิชานะคะก็คือจะคล้ายๆในการทดสอบก็คล้ายๆกับตำรวจชายเลยเนาะนะเออก็ คอยดูประกาศนะคะคือถ้าเขาประกาศเขาก็จะบอกหลักเกณฑ์มาเนาะเกี่ยวกับอายุอายุอะไรต่างๆนะคะก็คอยฟังประกาศเนาะแล้วก็จะมีการทดสอบร่างกายนะคะหรือไม่ถ้าถ้าใครที่อยากจะเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะลองไปดูประกาศเก่าๆก็ได้ที่เขาเคยประกาศไว้ว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรนะคะเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องนะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆหรือเพื่อนๆในหลายคนนะคะที่อยากจะไปเป็นตำรวจหญิงเนาะนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย